สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังค่ะ อันนี้คือเมย์นะคะ ได้มีการเปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดคุย วันนี้เมย์ใช้สไตล์ การเปิดไพ่นะคะ แบบเก่านะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ ของบุคคลที่1 <laughs> บุคคลที่2 บุคคล ที่3นะคะ บุคคลที่1 บุคคลที่2 บุคคลที่3มี3คนกำลังคิดโอ้ย4บอกว่า <laughs> 3นะคะ เป็นเรื่องราวของ3คนค่ะ หัวข้อ topic ในวันนี้นะคะ คือ Lightning นะคะ ซึ่ง เคยเปิดเจอเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะคะ Lightning คืออะไรสายฟ้าพาดนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสายฟ้าพาดแบบเดียวกับ คลิปเก่าหรือเปล่านะคะ ก็ต้องลองฟังดูนะคะ ต้องลองฟังดูนะคะ ไลท์ก็คือสายฟ้าพาดเนี่ยมันหมายถึงยังไง อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเลยนะคะ หรือข่าวที่ทำให้คุณรู้สึกช็อกขึ้นมา หรือว่ามีเรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยค่ะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ คุณนะคะมีให้เป็นบุคคลที่1เนาะ คุณที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นบุคคลที่1 แต่ว่าคือไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วนะคะ คุณลองฟังแล้วกันมันมี3พลังงานคือ1 2 3นะคะ คุณอาจจะเป็นใครก็ได้1ใน3นี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น1นะคะ แต่ลองฟังพลังงานดูแล้วกันนะ ว่าพลังงานคุณนะตรงกับบุคคลไหนเนาะ โดยบุคคลที่1นะคะ ก็คือพลังงานเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับตอนนี้นะคะกำลัง เอาเรียกว่าเอาเป็นบุคคลที่1แล้วกันนะ คุณอาจจะไม่ใช่บุคคลที่1ก็ได้นะ ฟังพลังงานเอานะคะ ดูว่าตรงกับใครนะคะ บุคคลที่1นะคะ เป็นอะไรที่ตอนนี้เหมือนกับกำลังปรับสมดุลชีวิตอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเด็กน้อยเนี่ยถือลูกแอปเปิลนะคะ 2มือนะคะ ใช่แอปเปิลไหมอะ คือผลไม้2มือนะคะ เหมือนกำลัง balance ชีวิตนะคะ มีการปรับสมดุลชีวิตอยู่อะไรเงี้ย พลังงานของบุคคลที่1อะเป็นแบบนี้นะคะ พลังงานของบุคคลที่1อะนะคะ กับบุคคลที่2ละกันนะคะ ก็คือเหมือนมี feel แบบว่าเคยเหมือนกับ ทำงานร่วมกันก็ได้ หรือว่าเคยเฉลิมฉลองร่วมกันก็ได้ เคยมีความสุขร่วมกันค่ะ1กับ2คือเป็นแบบนี้ โดยพลังงานบุคคลที่1อ่ะเป็นคนที่แบบเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างภาษาก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากบุคคลที่2ก็ได้นะคะ คือ1อ่ะก็คือจะเป็นแนวแบบ ต้องเดินการทำงานของเขาอาจจะต้องแบบเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เป็นเขาเรียกว่าถ้าเขาเป็นเด็กนะคะ บุคคลที่1อ่ะถ้าอายุไม่ค่อยเยอะอ่ะแต่จิตใจเขาอ่ะค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ คือมีความ ใจดีมีเมตตานะคะ เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือเป็นพ่อบ้าน เป็นผู้หญิงก็คือเป็นแม่บ้าน เป็น feel แบบว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอบอุ่นอะไรเงี้ย คือบุคคลที่1อาจจะเป็นแนวนี้เลยนะคะ จะเป็นแนวนี้นะคะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น คือบุคคลที่1อ่ะ คือดูดีมากเลยใช่ไหมคะ บุคคลที่1คือดูดีมากเลย แต่ว่า มันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจบลงนะคะ คือมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจบลง แล้วจะไม่มีโอกาสซ้ำสองเลย no second chance ก็คือเหมือนกับไม่มีโอกาสนะคะ ซ้ำสองเลย ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงคือไม่มีนะคะ เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานบุคคลที่สองแล้วกันเนาะ บุคคลที่สองตอนนี้เป็นยังไง เป็นฟีลที่แบบเริ่มที่อยากที่จะ ทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตแล้วอะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ create ชีวิตอะในเส้นทางใหม่ๆแล้วอะเหมือนรังสรรค์ชีวิตอะให้มันแบบมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มมองหาลู่ทางแล้วว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็คือเหมือนกับไม่ได้อยากอยู่กับบุคคลที่หนึ่งแล้วอะบุคคลที่สองอะคืออยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เส้นทางชีวิตใหม่ๆอะไม่อยากมีบุคคลที่หนึ่งอยู่ในชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่าบุคคลที่สองอะเจ็บมาเยอะนะคะ เขาถึงขั้น เหมือนผู้ชายคนนี้คือหอบกล่องเนี่ยเดินไปเงียบๆเลยอะเดินจากไปเงียบๆเลยอะเพราะว่าบุคคลที่หนึ่งอะได้มีการเหมือนกับ ทำ อาจเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะหนึ่งกับสองอะแล้วสองก็ไม่ไหวแล้วอะอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้ว สร้างสรรค์ชีวิตให้มันมีความสุขมากขึ้น อยากที่จะออกไปผจญภัยโลกกว้างนะคะ เพราะว่าอยากที่จะเป็นอิสระสองเนี่ยอยากที่จะเป็นอิสระจากหนึ่งแล้วอะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆแล้วไม่เอาแล้วความสัมพันธ์เนี่ยที่มันเจ็บปวดอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอสองเนี่ยจะไปใช่ไหมคะหนึ่งก็เป็น feel แบบว่าไม่นะไม่อะไรเงี้ยเหมือนแบบ คือเขาไม่ได้เคยมองตัวเองเลยอะหนึ่งอะคือไม่มองตัวเองเลยว่า ตัวเองอะบกพร่องตรงไหนคือไม่มองตัวเองเลยพยายามหาหลักฐานก็อาจจะมีเหมือนกับแอบส่องแอบมองแอบติดตามนะคะหรือว่าแคปหลักฐานว่าที่สองไปอะเพราะว่าสองน่าจะต้องมีใครแน่เลยอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้เคยดูตัวเองว่า ทำไมนะสองถึงไปอะไรเงี้ยนะคะ เพราะเขาไม่อยากให้สองมีความสุขไงกับคนอื่นนะคะถ้าเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นบุคคลที่สองเนี่ยไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วมีความสุขกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาหรือเธอคนเนี้ยที่เป็นพลังงานบุคคลที่หนึ่งนะคะ คือเขาเรียกได้ว่ามันมีความแบบอิจฉาอยู่อะนะคะคือเขายังยึดติดอยู่กับสองอยู่อะหนึ่งอะยังยึดติดอยู่กับสองนะคะยังไม่ปล่อยนะคะไม่ปล่อยดังนั้นอะเขาเลยพยายามที่จะจับผิดอยากที่จะแบบ เหมือนกับ เออ สอดคือดูว่าเนี่ยบุคคลที่สองเนี่ยไปมีใครอะไรเงี้ยทำไมถึง จากเขาไปได้ง่ายๆง่ายแบบง่ายๆเลยอะค่ะทั้งที่เขาอะมั่นใจเลยว่าตัวเขาอะก็เป็น King of Cup นะเป็นคนที่ดูดีดูแบบเป็น daddy เป็นหมามีคือแบบดูอบอุ่นอะอยู่ด้วยแล้วแบบคือเขาก็เป็นคนหนึ่งนะบุคคลที่หนึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบ take care เอาใจใส่คู่ครองดีอะดังนั้นเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขามีดีในระดับหนึ่งทำไมบุคคลที่สองอะถึงแบบ จบ ความสัมพันธ์เนี้ยไปได้ง่ายดายเลย นะคะ โดยที่บุคคลที่สองอ่ะก็ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบหนีแล้วอะคือพยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์เนี้ย พยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ toxic นะให้ได้อะไรเงี้ยนะคะ ตัวพลังงานบุคคลที่สองเองพยายามต่อสู้นะ คือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบ girl fight อะเป็นผู้ชายก็คือ boy fight คือไม่ไหวแล้วคืออยากที่จะออกจากความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันใช้สมองค่อนข้างเยอะเลยเพื่อน มัน love on the brain ความสัมพันธ์อะในความรักอะมันไม่ควรที่จะต้องมาเหมือนกับ ใช้สมองเยอะความรักมันก็คือความรักมันคือจะต้องใช้หัวใจปะความรักมันคือจะต้องใช้หัวใจอะมันไม่ใช่จะต้องมาใช้ความคิดอะไรเยอะขนาดเนี้ยนะคะ เพราะว่าทำไมจะต้องใช้ความคิดเยอะรู้ปะเพราะว่ามันไม่มีความจริงอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไง no fact เลยอะมันไม่มีความจริงเลยอะความจริงคืออะไรมันมีแต่ lies ก็คือการโกหกนะคะ ความไม่จริงใจอะไรเงี้ย มันเลยแบบ เฮ้ย หนึ่งจะมาไหมไหนนะสองเริ่มคิดละสมองมันเริ่มทำงานอะไรเงี้ย คือความสัมพันธ์มันจะต้องใจใจใช่ไหม แต่แบบพออีกคนอีกฝั่งมัน lie คือโกหก ไม่จริงใจนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเริ่มสมองมันเริ่มทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าตัวพลังงานบุคคลที่หนึ่งมีพลังงาน boss daddy นะ มีความเป็นผู้นำนะคะ บางท่านบางคนก็คือมีแบบมีเป็นถ้าทำงานเป็นระดับแบบหัวหน้างาน มีลูกน้องบริวาร อยู่ข้างใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบ CEO เป็นเจ้าของธุรกิจ มาต่อกันนะคะ พอดีไมค์มันไม่ได้ชาร์จแบต ไมค์มันไม่ได้ชาร์จแบตมันก็เลยตัดไปนะคะ เพื่อนๆ คือถึงไหนแล้วว่า boss daddy ไหมคือพลังงานของบุคคลที่หนึ่งอ่ะมีพลังงานเป็นความเป็น boss daddy นะ คือมีความเป็น CEO ก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีพลังงานความเป็นชายค่อนข้างสูงก็ได้นะคะ คือบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมีพลังงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีความมีฐานะการเงินที่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณน่ะ อันนี้คือพลังงานบุคคลที่หนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นแนวนี้ เป็นผู้หญิงก็จะเป็นแนวแบบว่า แนวคล้ายๆกันคือมีความเป็นผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความแบบเป็น CEO มีความเป็นเจ้าของธุรกิจ มีความดูรวย ดูมีเงิน มีฐานะอะไรเงี้ย คือพลังงานเป็นแบบนี้นะคะ คือพลังงานอันนี้คือพลังงานของบุคคลที่หนึ่งเนาะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองแหละ เพราะว่า เขาดูแบบในเรื่องของการเงินเขาก็ดูแบบดูเป็นคนที่มีกระตังแล้วก็ในเรื่องของการงานเขาก็ดู มีความแบบมีตำแหน่ง มีความเป็นแบบมีลูกน้องมีบริวารอะไรเงี้ย เขาก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองแล้วแบบพอบุคคลที่สองอะไม่เอาหนีไปอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะช็อกนิดนึงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอะตัวพลังงานบุคคลที่หนึ่งอะที่เขาไปใช่ปะเขาก็แบบ เขาก็แบบว่าช็อกเนี่ยแต่เหมือนกับว่าเอาจริงๆอะ มันก็จะมี จริงๆมันก็มีสี่บุคคลเนี่ยบุคคลที่สามที่เข้ามานะ ที่เข้ามาเหมือนกับ ว่าเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยพลังงานของบุคคลที่สามอะเป็นไงก็คือ จริงๆอ่ะบุคคลที่สามเนี่ยคือค่อนข้างที่จะคิดมากคิดหนักคิดเยอะเลยนะคิดเยอะมีความคิดมากๆเลยเพราะว่า ตัวพลังงานของบุคคลที่สามอ่ะที่เขามาเป็นมือที่สามอ่ะนะคะเขาอ่ะ ไม่มั่นใจในตัวเองนะเขาไม่มั่นใจในตัวเองจริงๆคือเขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขาไม่มั่นใจในยังไงก็คือมันแสดงออกด้วยการที่เขาอะเป็นเหมือนแบบ คนที่ชอบก๊อปปี้บุคคลที่สอง บุคคลที่สามอะเขาเข้ามาในความสัมพันธ์หนึ่งกับสองใช่ไหมเขาก็จะเหมือนแบบ เลียนแบบอะทำตัวเลียนแบบบุคคลที่สอง ทำพฤติกรรมเลียนแบบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่มั่นใจไงว่าตัวตนจริงๆของเขาอะบุคคลที่หนึ่งอะจะรับได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะทำตัวเป็นเหมือนแบบคนที่เป็นลูกแกะน้อยแต่จริงๆแล้วอะข้างในอะคือเป็นเหมือนกับ เป็นหมาป่าอะไรเงี้ย wolf in sheep clothing อะคือเหมือนแบบว่าถ้าเหมือนเป็นลูกแกะอะไรเงี้ย อ่อนแอ นะคะต้องได้รับการปกป้องแต่จริงๆแล้วอะเตรียมขย้ำเลยนะคือเป็น feel นั้นนะคะ แล้วคือมันมีคือตัวพลังงานบุคคลที่สามเองอะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องนี้มากๆคือบุคคลที่สามอะค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องนี้มากๆนะคะดังนั้นเขาก็เลยต้องแบบ คิดอะนอนคิดว่าจะต้องทำไงดีอะไรเงี้ยก็เลยต้องทำตัวเลียนแบบบุคคลที่สอง นะคะเลยต้องทำตัวเลียนแบบบุคคลที่สอง ซึ่ง ตัวพลังงานบุคคลที่สามเองอะ บุคคลที่สามเองอะเขาก็อาจจะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนกับเป็นคนโสดอะเขาก็อาจจะมีคนที่เขาคุยคบก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่เขาก็ยอมที่จะละทิ้งนะคะละทิ้งคนเก่าของเขาเพื่อที่จะมาอยู่กับบุคคลที่หนึ่งนะคะบุคคลที่สามเขาก็มีครอบครัวมีอะไรอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะมีลูกแล้วก็ได้อะแต่เขาก็ ละทิ้งความเป็นครอบครัวนะเพื่อที่อยากที่จะมาอยู่กับบุคคลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งพลังงานบุคคลที่หนึ่งพลังงานของบุคคลที่สามอะที่เข้ามาสามนะคะที่เป็นมือที่สามอะที่เขาเข้ามาพลังงานก็คือเป็นคนที่จริงๆเป็นคนตรงนะคะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเป็นคนตรงเป็นคนชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนตรงเป็นคนชัดเจนนะคะ แต่ว่า คือเรียกได้ว่าเข้ามา คือเป็นคนตรงเป็นคนชัดเจนอะไรเงี้ย ดังนั้นอะ เหมือนกับ เขาก็ถามหาความชัดเจนกับบุคคลที่หนึ่งนะบุคคลที่สามเขาก็ถามหาความชัดเจนจากบุคคลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับก็คือการ reject ก็คือการถูกปฏิเสธอะไรเงี้ยนะคะบุคคลที่หนึ่งก็เหมือนกับเรียกได้ว่าเหมือนกับ ปฏิเสธอะที่ คือมีการ reject คือมีการปฏิเสธบุคคลที่3อะไรเงี้ยนะคะ เพราะบุคคลที่1เขาก็ยังถือผลไม้อยู่2มือเลยอะเขาก็ยังถือผลไม้อยู่2มือเลย เขาก็ยังไม่ปล่อยบุคคลที่2ไปอะนะคะ พลังงานคือมันเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้ ตัวบุคคลที่1เองอะเขาก็อยากที่จะติดต่อ love call <laughs> อยากที่จะติดต่อนะคะ แสดงออกในเรื่องของความรักให้กับบุคคลที่2นะคะ ส่งข้อความมาหาก็ได้นะ love call อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวพลังงานของบุคคล ที่2เองอะคือไม่เอาแล้วอะคือแบบความสัมพันธ์นี้มันได้จบสิ้นไปแล้ว คือไม่เอาแล้ว ไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว feel มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นอะ ตัวพลังงานของบุคคลที่2เองอะก็รู้สึกว่าไม่อยากถูกใครรบกวน ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิต จะ1จะ3อะไรเงี้ย เผลอๆจะ4ด้วย คือใครก็คือใครอะอย่ามารบกวนชีวิตตูเลย คือแบบ จะทำอะไรก็เรื่องของมึงอะคืออย่ามาแบบวุ่นวายกับชีวิตกูเลยนะคะ เพราะว่า ตัวพลังงานบุคคลที่2เองอะรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่ชอบให้ใครมาก๊อปปี้อะไม่ว่าจะเป็นความคิดคือพลังงานของบุคคลที่2เป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เหมือนกับ ใน ตอนเนี้ยที่มันสถานการณ์อะก็คือเหมือนกับถูกขโมยไอเดียขโมยความคิดอะไรเงี้ยหรือว่ามีคนก๊อปปี้ นะคะ1กับ3เนี่ยอาจจะทำสิ่งนี้กับ2แล้วมันก็เป็น feel แบบอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกูได้ไหมอะไรเงี้ยอย่ามาวุ่นวายกับกูได้ไหมซึ่งในขณะที่2เนี่ยไม่อยากถูกรบกวนก็มี4เข้ามา <laughs> ตอนนี้มัน4อะค่ะก็มี4เข้ามาเพื่อนฟังดีๆนะมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาหา2เป็นบุคคลที่4เขามองว่าบุคคลที่2เนี่ยเป็น Queen of Cups ก็คือเป็นคนที่แบบ เป็นแม่ศรีเรือนถ้าเป็นผู้หญิงอะเป็นพ่อเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่อบอุ่นใจดีมีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคอยดูแล take care เอาใจใส่อย่างเงี้ยได้ดีอะตัวพลังงานบุคคลที่4อะเขาก็ทำการเหมือนกับศึกษาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศึกษาเรียนรู้เนี่ยนะคะว่า บุคคลที่2อะเป็นคนยังไงนะคะเพราะว่าเขาอะอยากพอเขาเห็นว่าทำไม2จะต้องมาเจอความวุ่นวายอะไรแบบเนี้ยในชีวิตอะ4เขาก็เลยอยากที่จะมาเริ่มต้นเนี่ยถือแอปเปิลลูกใหญ่ๆเนี่ยเตรียมจะเดินเข้าไปหา2เลยนะ4อะถือแบบแอปเปิลอะเตรียมจะเข้าไปหา2เลยนะคะเขาว่ามีแอปเปิลหลายลูกอะเห็นปะแล้วเขาก็แบบเอาลูกใหญ่ที่สุดอะจะเตรียมไปให้บุคคลที่2นะคะพอเขาแบบ ชอบเขาชอบนะคะ4ชอบนะคะบุคคลที่4เขาค่อนข้างเป็นคนที่แบบพลังงานเนี่ยก็คือเป็นคนมีความรู้นะคะมีภูมิ เป็นพ่อพระก็ได้นะคะเป็นคนที่แบบ ใช้ชีวิตที่แบบ เรียบง่ายนะคะไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะมีความใจเย็นนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุแตกต่าง4เนี่ยอายุแตกต่างจาก2อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่อนข้างที่จะห่างกันมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ4กับ2เนี่ยค่อนข้างมีแบบความต่างในเรื่องของอายุนะคะ4อ่ะก็ เป็นคนที่แบบมีพลังงานเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะอันนี้คือพลังงานของบุคคลที่4นะคะที่เขาจะเข้ามา หยิบยื่นแอปเปิลลูกใหญ่ๆให้กับบุคคลที่2นะคะ ทำไมเขาถึงจะต้องมาหยิบยื่นให้ใช่ไหมคะ คือเหมือนกับตัวเอาเรียกได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเนาะความสัมพันธ์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะ แบบโรแมนติกนะคะ มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ แล้วคือเหมือนแบบ ทั้งคู่จะรู้เหมือนหนูแฮมสเตอร์ตัวเนี้ยมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ หิวกระหายมีความรักนะคะอยากที่จะแบบมอบความรักให้แก่กันอะไรเงี้ยนะคะ feel จะเป็น feel นี้ความสัมพันธ์เนี้ยคือสี่จะค่อนข้างตามใจบุคคลที่สองมากๆนะคะทำอะไรก็ถูกถูกถูกเสมอ <laughs> จะมีความแบบทำอะไรก็ถูกๆนะคะเขาก็อยากสนับสนุนนะคะให้บุคคลที่สองมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะมีชื่อเสียงในวงสังคมมากขึ้นนะคะพลังงานคือเหมือนกับอยากปกป้องดูแลนะคะอยากที่จะเป็นความปลอดภัยให้กับสองสี่จะเป็น feel นี้นะคะจะแบบเป็นพื้นที่ความปลอดภัยอยากที่จะดูแลนะคะปกป้องพลังสี่เนี่ยอยากที่จะปกป้องสองเขาอยากที่จะช่วยเหลือสนับสนุน support นะคะแก่สองมากๆนะคะแม้ว่า พลังงานบุคคลที่สองอะจะให้เขาอะเป็นอันดับสองก็ตามเพราะว่าตอนนี้บุคคลที่สองแบบ feel แบบอยากเป็นอิสระไม่อยากที่จะไป วุ่นวายกับใครอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็รู้ตัวว่าเขาก็เป็นได้แค่ที่สองเขายังไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าบุคคลที่สี่ก็ยอมนะคะตัวเขาก็คอยเหมือนแบบแอบส่องแอบติดตามนะคะบุคคลที่สองว่าชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ยังมีความสุขอยู่ไหมอะไรเงี้ยเขามองว่าบุคคลที่สองนะมีพลังงานมีความเมตตามีความรักสัตว์นะคะมีความใจดีมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยเขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้นะคะมันจะเป็น feel นี้เลย ซึ่ง เหมือนกับว่า ตัว พลังงานของบุคคล ที่สองเองอะก็เบื่อมากๆเลยนะคะ เบื่อจริงๆเหมือนแบบทำไมมันจะต้องมามีเรื่องดราม่าด้วยคือ ตูเนี่ยจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่อยากที่จะแบบ มีอิสระอยากที่จะมีชีวิตที่อิสระเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ทำไมหนึ่งยังไม่ยอมปล่อยหนึ่งแบบทำไมยังมายึดอะไรเงี้ยทั้งที่หนึ่งก็มีสองอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะมีสองอยู่แล้วทำไมยังไม่ยอมปล่อยอะไรเงี้ยนะคะแบบว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบ kissing ass อะไปจูบตูดเถอะเหมือนแบบ ไม่อยากวุ่นวายจริงๆอะไม่อยากวุ่นวายจริงๆไม่อยากให้ดินอะมาเลอะอะไรเงี้ยไอ้พลังงานที่สามอะอยากจะมาขุดทองอยากที่จะมาขุดทองอยากที่จะมาเหมือนกับจับบุคคลที่หนึ่งก็เชิญก็คือ ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉันอะบุคคลที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฟิลโทษทีคือเหมือนกับบุคคลที่สองอะเริ่มรู้สึกเบื่อแล้วอะว่าไม่อยากให้มีใครมาวุ่นวายเพราะเริ่มมองเห็นแล้วว่าดราม่าเนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วดราม่าเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วเพราะว่าหนึ่งไม่ยอมปล่อยใช่ไหมคะแล้วสามพลังงานคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามอะก็เหมือนกับมาวุ่นวายมาก๊อปปี้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสองก็มีความคิดว่าเรื่องของมึงมึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของพวกมึง กลัวอยากที่จะ move on แล้วอยากที่จะขึ้นเรือเนี่ยไปแล้วคือสองคิดแบบนี้สองคิดว่าสามเนี่ยอยากที่จะมาจับ อยากจะมา dirty กิ๊กอะก็คืออยากที่จะมาจับหนึ่งอะก็เรื่องของแม่งนะคะ ไป kissing ass ซะคือแบบว่าไปจูบตูดตัวเองซะอะไรเงี้ยเรื่องของแม่งอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรอะเบื่อกับความรักแบบเราสองสามคนมากๆนะคะรู้สึกเหมือนถูกทรยศหักหลังคือเบื่อจริงๆนะคะเบื่อจริงๆนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าสองนะได้ไปลงเอยกับสี่ที่เขาเข้ามามีความเป็นความสัมพันธ์ใหม่ของสองอะพลังงานบุคคลที่สองอาจจะแบบมีน้องก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะได้มีลูกเหมือนกันอะคือมันจะแบบเป็น feel แบบอบอุ่นแบบนี้เลยนะคะคือแบบสี่เขาอยากให้สองอะเป็นแม่ของลูกเขาหรือว่าเป็นพ่อของลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเขาอะแอบส่องแอบมองคุณมานานแล้วนะคะคอยติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณมานานแล้วอยากที่จะมาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้แหวนเนี้ยซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่เคลื่อนตัวอย่างเงียบๆนะคะไม่กระตกกระตากอะไรเงี้ยเพราะมันยังมีความดราม่าอยู่ในนี้นะคะโดยถ้าคุณเนี่ยเป็นพลังงานบุคคลที่สองอะนะคะแล้วคุณก็ยัง ไม่เจอบุคคลที่สี่ที่เมย์พูดถึงให้รู้ไว้ว่ามันอาจจะเป็น this year ก็คือปีนี้นะคะปีนี้ที่คุณเนี่ยอาจจะได้เจอนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอเราก็ได้นะคะก็ลองดูเพราะว่า stop waiting คือหยุดรอคอยเลยอะเพราะตัวคุณก็ไม่ได้รอหรอกไม่ได้รออยู่ไม่ได้รอคอยหนึ่งละคุณก็แบบเคลื่อนตัวแล้วนะคะแล้วก็ไม่คือไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องไปรอคอยสี่นะถ้าคุณยังไม่ได้เจออะเพราะว่า divine timing is at play อะก็คือเดี๋ยวเวลาที่เดี๋ยวเวลามันจะถูกจัดสรรเองเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขาจะจัดสรรมาให้คุณเองแล้วมัน it's not too late ก็คือมันไม่ได้ช้าเกินไปคุณไม่ต้องแบบ คือคุณไม่ต้องแบบเครียดกังวลอะไรคุณได้เจอแน่ๆนะคะถ้าคุณยังไม่ได้เจอแต่บางคนอาจจะได้เจอแล้วนะคะลองดูว่าพลังงานเป็นยังไงก็คือมันภายในปีนี้แหละ this year ซึ่งคุณอาจจะได้เจอแล้วก็ได้คือปีนี้ไงคือปีนี้ปี 2025 นี้นะคะหรือคุณมาดูย้อนหลังก็คือภายในปีที่คุณมาดูว่าแหละนะคะ นะประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะเมย์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะลองฟังดูนะคะถ้าพลังงานตรงเนี่ยก็ฟังไว้เป็น guideline พลังงานไม่ตรงก็เลื่อนข้ามนะคะแล้วก็เมย์มี ไลฟ์สดนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ สามทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็มี LINE Open Chat นะคะ เข้าไปร่วมพูดคุยกับเมย์ได้ มี LINE Talk ทุกจันทร์พุธศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์มีเปิดไพ่ให้กับสมาชิกต่อนะคะ โดยเมย์จะเทียบเลยว่าคนใหม่คนเก่านะคะ เป็นเขารู้สึกยังไงนะคะ มันไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยากที่จะบอกยังไงกับคนใหม่คนเก่านะคะ แล้วคือ จะบอกระยะเวลาด้วยนะคะ ระยะเวลาที่คุณจะได้ลงเอย หรือว่าคุณจะจบจากคนเก่า แล้วคุณจะได้ลงเอยจากคนใหม่ ถ้าอยากรู้ก็สมัครสมาชิกค่ะ เข้ามานะคะ คุณจะได้ชมคลิปพิเศษแบบนี้นะคะ เมย์จะเปิดเทียบให้ขยี้ให้นะคะ ต่อจากคลิปหลักค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แอบเห็น <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายหลายวัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ